สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชิมที่ร้าน HONGMIN นะคะ ซึ่งเป็นร้านภัตตาคารจีนที่มีอยู่หลายสาขาและมีสาขาในห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะ คอนเซปต์ร้านคือเป็นภัตตาคารจีนที่ราคาเข้าถึงง่ายนะคะ เมนูที่สั่งมาวันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำของร้านทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มที่เป็ดปักกิ่งนะคะ ของเขาจะหนังกรอบนะคะ บางนะคะ มาพร้อมกับผักเคียงและซอสรสหวานนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะว่าหนังเขาบางกรอบน่าทานมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับแป้งที่นึ่งมานะคะ ก็จะนุ่มๆบางๆ แล้วก็ราดซอสลงไปแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ ต้องไปลองนะคะ ส่วนเนื้อเป็ดสามารถเลือกไปปรุงได้ 8 เมนู อันนี้เราเลือกเป็นทอดกระเทียมและผัดพริกไทยดำนะคะ ก็อร่อยนุ่มค่ะ เมนูต่อไปกันเลยก็คือจะเสิร์ฟมาร้อนๆเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ อาหารจีนจะพลาดไม่ได้ต้องเป็น เมนูซุปก็คือกระเพาะปลาน้ำแดงนั่นเองนะคะ ก็จะมีเนื้อปูด้วยแล้วก็เห็ดหอมนะคะ สดร้อนๆคล่องคอมากกับจิ๊กโฉ่วนิดนึง ต่อด้วยของมงคล 5 อย่างเรียกว่าโหงวก้วยผัดในกระทงเผือกนะคะ และจานนี้ผัดหมี่ฮ่องกงนะคะ เครื่องทะเลซีฟู้ดจัดเต็มเน้นๆเลยค่ะ ติ่มซำแนะนำเป็นขนมจีบกุ้งนะคะ กุ้งเน้นๆแน่นๆค่ะ เสิร์ฟมาทีละ 3 ลูกแบบนี้นะคะ ที่ร้านมีเมนูกระทะร้อนด้วยนะคะ ก็จะมีหลายเมนูอันนี้แนะนำเป็นอส่วนเจ้าสมุทรกระทะร้อนนะคะ ก็คือจะเสิร์ฟมาบนกระทะร้อนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาตัดแชร์ๆกันนะคะ อันนี้จะแบบเครื่องซีฟู้ดครบเลยนะคะ ทั้งกุ้งหอยปลาหมึกค่ะ เรียกได้ว่ากินร้อนๆฟินๆนะคะ เมนูต่อไปอยากให้ฟังเสียงกันให้ดีนะคะ มันเหมือนโชว์เล็กๆเลยค่ะ อันนี้จะเสิร์ฟมาคู่กับแป้งเหมือนแป้งทอดนะคะ เป็นเจ้าสมุทรผัดผงกะหรี่กระทะร้อนค่ะ ร้อนจริงแน่ๆอย่างนี้นะคะ กินไปอุ่นๆอร่อยมากเลยค่ะ ผัดผงกะหรี่เขาจะเป็นสไตล์นัวๆนะคะ เมนูต่อไปก็ชูช่าไม่แพ้กันเลยค่ะ เป็นเจ้าสมุทรผัดฉ่ากระทะร้อนค่ะ อันนี้ก็จะเผ็ดเบาๆนะคะ เครื่องซีฟู้ดครบเลยค่ะ กุ้งปลาหมึกหอยเชลล์นะคะ เรามาใช้บริการที่สาขาชั้น 5 เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ อิ่มแล้วต่อด้วยของหวาน 2 เมนูก็คือสาคูแคนตาลูปนะคะ หวานเย็นชื่นใจแล้วก็จะมีสละลอยแก้วนะคะ ก็จะแบบไม่นมนะคะ อันนี้จะแบบ เป็นเปรี้ยวๆนิดนึง สดชื่นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ